เที่ยง 26 นาที หน้าโรงงานมักกะสัน วันที่ 11 เดือน 9 2567 ค่ะ วันนี้จะมารอถ่ายKIHA 183 เที่ยง 28 นาทีค่ะ ขบวนชานเมืองที่ 389 กับตอนแรกว่าจะมากับขบวนนี้ แต่กลัวไม่ทันKIHA เซตที่ 3 ก็เลยต้องซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะ 389 เข้าจอดที่สถานีมักกะสัน ส่วนKIHA เซตที่ 3 นั้น ตอนนี้อยู่แถวหัวหมาก น่าจะจอดหลีกขบวนใดขบวนหนึ่งค่ะ ระหว่างขบวนชานเมืองและขบวนพิเศษ ขบวนชานเมืองที่ 389 ขบวนนี้มีแอร์ด้วย ตอนนี้น่าจะเข้ามา ตั้งกล้องรอเลยตอนนี้ วันนี้มากับพี่ๆเพื่อนๆ ชาวต่างชาติดูกล้องเขา professional มาก professional มาก ว้าว นี่ค่ะของน้อง
นี่มาหา connection นะ
ใช่ค่ะ KIHA เซตที่ 3 ค่ะ ที่ไปทดสอบมักกะสันฉะเชิงเทรากำลังกลับเข้ามาในโรงงานมักกะสัน ตอนนี้ KIHA เซตที่ 3 ค่ะ หลังจากที่ไปทดสอบฉะเชิงเทรากำลังกลับเข้ามาเป็นสีดั้งเดิมด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันกำลังจะเข้าโรงงานมักกะสัน เข้ามาแล้วค่ะ
やっております。
รถ มาแล้วนะครับกลับจากวิ่งทดสอบ
เซตนี้มี 2 คัน
183215
หมายเลข 183215 โหมีการไล่เจ้าหน้าที่ด้วย รถจอดแล้วค่ะ อยู่หน้าสถานี
นะครับเสร็จจากการ
กำลังจะกลับเข้าโรงงาน เมื่อเสร็จจากการทดสอบ ในเซตนี้มี 2 คัน
สีนี้ก็สวยดีนะ
สีสวยค่ะ เหมือนมีสีแดงเชอรี่ตัด ตรงช่องหน้าต่าง คันนี้ 183215 กลับเข้าโรงงานไปแล้วค่ะ
ก็เข้าสู่โรงงานมักกะสันเรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นการทดสอบส่วนผลการทดสอบนั้นไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะผ่านครับ
เสร็จสิ้นการทดสอบค่ะ
ผ่านไปแล้ว 2 ชุดชุดที่3 น่าจะไม่มีปัญหา
ของ KIHA เซตที่ 3
จากการรายงานเพียงเท่านี้ครับปิดประตูเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ปิดประตู เราก็คงต้องไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ